ก็ถ้าต้องการคนทาสีคนยกของนะคะ เดี๋ยวเราให้แฟนคลับกระเทยรีวิวไปช่วยยกของแบกของ
ได้ได้ได้พี่มีเงินนะตอบพี่เลยเถอะอะไรอย่างเงี้ยเอาแล้วจะโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้
เจอผู้หญิงคนหนึ่งน่ารักมาก แต่มารู้ทีหลังว่าเขาเป็นกระเทย แปลงเพศมาเขาจะทำยังไงคะ เจอเต้บ่อยมากทุกโพสต์ก็คือจอกจอก
สามร้อย OnlyFans อะไร
<laughs> ถอดเสื้อให้ดูหน่อยได้ปะอ่านิดนึงนิดนึงเราเราต้องไม่แผ่วเราต้องไม่แผ่ว
น้ำหนักขึ้น กระเทยรีวิวครับ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พบกับอ้ำค่ะที่กระเทยรีวิวนะคะ วันนี้เราจะทำคอนเทนต์กระเทยรีวิว RECAP ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เย้ เดี๋ยวก่อน RECAP แปลว่าอะไรอ่ะ อ๋อ RECAP แปลว่าสรุป คือเห็นช่องอื่นเขาทำกันไง เราก็เลยทำตามบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าผ่านมาเกือบครึ่งเดือนแล้ว ไม่ใช่อะไรนะคะ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด แล้วมันออกไปไหนไม่ได้เลย อยู่แต่บ้านนะคะ ก็เลยเอ๊ะทำคอนเทนต์ออนไลน์อยู่กับบ้านดีกว่า ก็เลยเป็นคอนเทนต์นะคะ เกี่ยวกับที่สุดของปี สองพันยี่สิบ นะคะ กับกระเทยรีวิวค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นปีที่พีคมากๆเลย ถ้าใครได้อ่านที่อ้ำได้รีวิวเกี่ยวกับเพจกระเทยรีวิวเอาไว้นะคะ เมื่อตอนสิ้นปีที่ผ่านมา ก็จะรู้เลยค่ะว่าแบบโอ้โห มันเจอมันหนักเหมือนกันนะ ทั้งตกงานเป็นหนี้ไม่มีเงินสารพัดสารเพเลย คือเชื่อป่ะว่าตอนแรกอะเพื่อนๆรอบตัวอะคิดว่าอ้ำอะต้องถอดใจยอมแพ้แล้วก็แบบไม่ทำแล้วนะ แล้วเราก็คิดว่าไม่เป็นไร ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังมี แต่พอมาปีนี้ เริ่มต้นปีมาก็แบบพังพินาศมาก คือแบบกว่าเดิมอีกอะ สิ่งที่แบบทำให้ยังสู้ต่อไปนะคะ คือการที่ทำมาแล้วแบบว่ามีคนดูตลอด มีคนบอกว่าเฮ้ย inbox มาข้อความส่งให้กำลังใจอะไรเงี้ย คือทำให้เรารู้สึกว่าเออสู้ต่ออยากทำคอนเทนต์สนุกสนุกให้คนได้ดูต่อทุกอาทิตย์นะคะ ก็เลยทำต่อไปเพราะอ้ำก็รู้สึกว่าอ้ำก็มีความสุขที่อ้ำได้ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะสำหรับต้นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ที่ผ่านมานะคะก็ทำคลิปสเปซสปะค่ะจนสุดท้ายเนี่ยก็มาเริ่มเข้าร่องเข้ารอยนะคะ จนมาเจอคลิปที่ทำให้อ้ำรู้สึกว่าเฮ้ยมันพีคจริงๆนะคะ นั่นก็คือคลิป Grab ตอนแรกเลยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเพื่อนเนี่ยอยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด แล้วนางก็สั่งของมาส่ง แล้วคนที่มาส่งเนี่ยเป็น Grab แต่ว่าใส่แมสใช่ปะแล้วเพื่อนก็ถ่ายรูปส่งมาแบบอ้ำคนเนี้ยหล่อมากฉันก็แบบเฮ้ยหล่อจริงก็เลยแบบอยากเจออยากจะเอามาออกกระเทยรีวิวนะคะ ก็แล้วก็โทรไปคุยคำแรกที่น้องพูดขึ้นมากับอ้ำคือ สวัสดีค่ะแม่ เราก็แบบ เฮ้ยโทรผิดปะวะ บอกฮัลโหลใช่ใช่น้อง Grab ที่เพิ่งมาส่งของเมื่อสักครู่ที่เทอร์มินอลปะคะ บอกใช่ค่ะหนูเอง พีคพีคเพราะเรายังช็อกอะแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยอยากจะเชิญน้องเนี่ยมาออกกระเทยรีวิวนะ น้องก็บอกโอเคค่ะแม่ว่างแม่ว่าสั้น แล้วก็คิดอยู่ประมาณคืนนึงว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงดี คือไม่ได้อะไรนะ แต่คือกลัวว่าถ้าเราเอามาออกเนี่ยมันจะเป็นการหลอกคนดูหรือเปล่า แต่พอสุดท้ายแล้วนะคะ หักมุมเลยละกัน ก็เลยโทรตามน้องเต้ Grab นะคะ มาแบบถ่ายคอนเทนต์กันนะคะ ในวันนั้น พอปล่อยคลิปไปใช่ปะเชื่อไหมว่า ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคลิปนี้แสนวิวเลย และอ้ำอ่ะก็นั่งมองดูตัวเลขที่มันขึ้นทุกนาทีทุกนาทีแบบไม่หยุดเลยอะค่ะ คือมันพีคตลอดทั้งปีจริงๆ อันนี้คือสมกับตำแหน่งนะคะ ปังปุริเย่ตลอดปีต้องยกให้เขา อ่ะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาวิดีโอคอลคุยกับเขาดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างกับลูกสาวคนนี้ป่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
วันหยุดเนาะก็นอนเพิ่งนอนตื่นค่ะ
ไม่ออกไปข้างนอกค่ะกลัวอะไรหนูกลัวอะไรหนูบอกเซ
โควิดไม่กลัวค่ะกลัวผู้ชายมากกว่าโควิด
ใช่ใช่เพราะว่ากระเทยเราอ่ะไม่มีสิทธิ์ตายด้วยโควิดนะเรามีโรคของเราอยู่แล้ว
<laughs> เรากินยาได้เรามียาอยู่แล้ว
แล้วแล้วมีแล้วมีคนบอกว่า
แผนไทย
add เฟซ add ไอ จี ไปบ้างบ้าง
ก็มีค่ะมีมาเรื่อยๆค่ะเขาบอกว่าอุ๊ยตามมาจากพี่นะอะไรอย่างเงี้ย
ถามจริงมีคนแบบเจอหน้าเราแล้วทักหรือว่ามีคน add เฟซบุ๊กอะไรอย่างงี้ไปบ้างบ้าง
ก็มีทักบางทีก็ทักว่าอุ๊ยใช่ใช่นายหรือเปล่าหนูก็บอกว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
แค่คนหน้าเหมือน
<laughs> ใช่คนหน้าเหมือนเป็นแฝดกันอย่างเงี้ยเราก็อ่านก็ไปเรื่อย
เออมูนินมูตากัสลองซองปีบเนาะ
แต่ถ้าหนูเจอคนก็แบบอยากคุยด้วยหนูก็แบบเอ้ยคุยได้ค่ะเราไม่ใช่คนหยิ่งอะไรอย่างเงี้ย
สวยเนาะเหมือนดารา
ใช่
<laughs> หล่อนรู้ไหมว่าทุกคอมเมนต์ที่ฉันอ่านนะคร่าวๆแล้วทุกคนจะบอกว่าน้องน่ารักสุภาพมากหล่อนทำให้ฉันดูแย่เต้
หนูเป็นคนเรียบร้อยมาก
อ๋อใครชอบน้องเต้เนี่ยให้ช่วยบริจาคเสื้อผ้าให้น้องนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปลง ไอ จี Facebook ไม่เคยใส่เสื้อผ้าเลย
อุ้ยแม่ตอนนี้ก็ใส่เงินเสื้อแบบหนัก
<laughs> ถ้าอากาศไม่หนาวมึงก็ไม่ใส่
เดี๋ยวอากาศร้อนเราค่อยถอดใหม่ดีกว่า
<laughs> อยากเจอน้องเต้นะคะที่ประจำนอกจาก Facebook ไอ จี แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่จะเจอเต้บ่อยมากทุกโพสต์ก็คือจอกจอก <laughs>
หนูไม่เคยอยู่ในจอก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 คืออะไรคะจอกจอก
อย่าให้กูแคปอย่าให้กูแคป ยังขับแกร็บอยู่ป่ะ
ก็ไม่ได้ขับแล้วค่ะมันแบบเราก็อะไรหลายๆอย่างเนาะเราก็เริ่มมีงาน อื่นทำแล้วเราก็ไม่ค่อยว่างขับเพื่อนหนูที่แบบขับแกร็บอยู่ก็ยังมาทำงานกับหนู
แล้วตอนนี้น้องเต้ทำอะไรอยู่ขายใช่ไหม
ขายอยู่ค่ะตอนนี้รอรอเปิดขายค่ะยังไม่เปิดเลย
เป็นคนแบบขยันแบบสู้สุดมากเลยอันนี้ก็ต้องยอมใจนางนะ
ใช่ ก็ไม่ทำก็ไม่มีกิน
ใครอยากจะอุปการะเลี้ยงดูนะคะก็สามารถ inbox ไปได้เลยขั้นต่ำเดือนหนึ่งต้องการประมาณกี่บาทเผื่อมีอาเซียสนใจ
เดือนละสามร้อยก็ได้แม่
สามร้อยนี่ไม่พอค่าแรงขั้นต่ำเลยนะเต้
สามร้อยโอนลี่แฟนอะไร
<laughs> เท่าที่ฉันติดตามชีวิตแกเนี่ยตั้งแต่เป็นนางโชว์มาขับแกร็บแล้วก็มาถึง งานในห้างแบบเนี้ยมันก็ยังไม่ใช่ว่าจะดีมันก็ยังลำบากอยู่แกทำยังไงให้แกรู้สึกว่าต้องสู้ทุกวันน่ะมีอะไรเป็นเคล็ดลับไหมบอกหน่อย
ฟังเพลงหรือไม่ก็ร้องไห้
ร้องไห้ร้องไห้เหรอเต้
ก็ร้องไห้ก็ร้องจริงๆก็เราก็ร้องแล้วก็ท้อแล้วก็ร้องออกไปเลยเพื่อเป็นการปลดปล่อย
ถามจริงรูปที่ลงใน ไอ จี เนี่ยอันนั้นคือลอนกล้ามจริงๆหรือว่าใช้แอป
เป็นกล้ามจริงก็กล้ามจริงแต่เราก็มีการขยายตัวออกนิดนึงเพราะว่าตัวเราผอมแค่นี้แต่เราก็ขยายออกนิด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 นึง
เออใช้แอปแต่งรูปเก่งจังเลยอะสอนแม่บางทีไม่อยากแต่งรูปเก่งบ้างอะ
แม่ตอนนี้ภาพแม่มันก็เบลออยู่ชัดหน้าเบลอหลังแล้วแม่
<laughs> อย่าให้กูแหก อย่าให้กูแหกตอนนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ดูกระเทยรีวิวหรือว่าคนที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้บ้างคะ
อยากให้ทุกคนติดตามกระเทยรีวิวตลอดไปนะครับเพราะว่า คอนเทนต์เขาดี
อีตอแหล
ฮะ มึงด่ากูเหรอ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้วันนี้ก็จมูกแกบวมเป็นไรอะเต้
เดี๋ยวช่วงนี้เป็นสิวใส่หน้ากากอนามัยทั้งวันนะแม่แล้วแบบกดสิวเลย
อย่าไปอย่าไปบีบมันเดี๋ยวมันทะลุ
อุ้ยแม่ <laughs> อย่าพูดเสียว
มันเป็นแบบพวกของปลอมเข้าใจป่ะแล้วมันก็อาจจะทะลุได้อ่ะ
แม่ไม่เข้าใจเลยเนาะ
ไม่เข้าใจ มาที่กลางปีกันบ้างนะคะคลิปอีกหนึ่งคลิปที่เป็นกระแสมากๆเลยก็คือคลิปของโขนน้องกัปตันนะคะเป็นคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งคิวบอยเจ้าเสน่ห์จริงๆต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าตอนแรกอะอ้ามาสนใจอยากจะเอาเด็กโขนเนี่ยมาถ่ายกระเทยรีวิวแล้วนะคะตั้งนานแล้วด้วยเราก็เลยลองเออ search หาใน Facebook นะคะว่าใครเนี่ยเล่นโขนเรียนนาฏศิลป์บ้างก็เลยส่งข้อความไปแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นกระเทยเนาะเขาคงจะกลัวกันบางคนก็คือแบบไม่ตอบกลับไม่สนใจไม่อะไรอย่างงี้โอเคไม่เป็นไรแล้วพอวันหนึ่งเพื่อนนะคะเป็นครูอยู่ที่พระประแดงโทรมาบอกอ้ำก็อยากถ่ายคอนเทนต์เด็กโขนบ้างไหมเราก็แบบเฮ้ยฉันกำลังคิดอยากถ่ายอันนี้พอดีนะคะนางก็เลยแนะนำนะคะว่านางอ่ะมีน้องคนนึงนะคะเป็นน้องที่แบบเรียนโขนเลยแล้วก็น่ารักอ่ะโอเคเราก็โทรนัดแนะกันว่าเราจะไปที่พระประแดงนะคะวันนี้วันนี้เวลาเท่านี้แต่พอจะไปเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นพอสตาร์ทรถปุ๊บรถแบตหมดจ้า วันนั้นคือไม่อยากทำอะไรแล้วนะคะแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรเรานัดน้องเอาไว้แล้วนะคะไปก็ต้องไปสัญญาคือสัญญา น้องกัปตันเป็นเด็กมหัศจรรย์นะคือตอนที่ยังไม่ถ่ายเนี่ยน้องจะแบบนิ่งๆเงียบๆขรึมๆมากแล้วก็เกรงแล้วเอ๊ะน้องจะได้ไหมอะไรแบบนี้แต่พอสาม สอง หนึ่งเท่านั้นแหละโอ้โห เลิศมากน้องกัปตันคือพูดเก่งน่ารักเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะอ้ำบอกเลยนะว่าถ้ามีลูกนะ อยากมีลูกแบบเนี้ยแบบน้องกัปตันเลยคือน่ารักนิสัยดีมารยาทดีคือแบบครบจริงๆอากินนม <laughs> อยากเล่นแล้วเมื่อคืนก็แอบไปแบบว่าดู ไอ จี นางมานางร้องเพลงเพราะนะคือใครถ้าใครติดตาม ไอ จี นางก็จะรู้ว่าแบบเฮ้ยน้องแบบชอบร้องเพลงชอบเล่นกีตาร์อะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นกระแสนะคะให้แบบว่าคนได้แบบมาติดตามกันเยอะมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปลองโทรหาน้องกันเลยดีกว่านะคะไปสวัสดีค่ะกัปตัน
ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
เรียนออนไลน์อยู่บ้านเรียน
เรียนออนไลน์เรียนยังไงอะเรียนออนไลน์อะ
ก็อย่างผมใช่ไหมมันก็จะมีเรียนพวกทฤษฎีด้วยจะมีเรียนโขนด้วยแล้วก็เรียนเป็นโขนออนไลน์ด้วย
เรียนโขนออนไลน์คือ
ล้ำเลยพี่ล้ำแต่ว่าเป็นออนไลน์อ่ะกับครูอย่างเงี้ย
คนใน Twitter บอกว่ามีเรียนว่ายน้ำออนไลน์ให้เด็กว่ายน้ำอยู่บนเตียงเก๋เวอร์
ไอ้ผมเห็นแล้ว
กัปตันตอนนี้เรียนที่ไหนนะ
เรียนที่บัณฑิตพัฒนศิลป์ครับที่ศาลายาครับ
กัปตันนี่ตั้งแต่ปล่อยคลิปไปช่วงกลางปีที่ผ่านมากระแส feedback เป็นไงบ้างมีคนเข้ามาทักทายไหม
สุดยอดเลยพี่คือมีคนมาติดตามมากขึ้นยอดไลค์นี่ขึ้นโอ้โหหลายเท่าตัวเลยพี่หลายเท่าตัวเลยแล้วก็มีคนทักมา
อืมอืม
direct มาอะไรครับ
มีแบบแปลกๆไหมแบบทักมาแปลกๆหาเราอะไรอย่างเงี้ย
คือผมจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็เลือกเลือกคนตอบอะไรเงี้ยพี่แล้วเหมือนคนเนี้ยเขาทักมาบ่อยทักมาบ่อยแล้วผมก็ไม่ค่อยตอบเขาแล้วเขาก็ส่งส่งรูปเงินมาส่งแบบกองเงินอ่ะเฮ้ยพี่มีเงินนะตอบพี่เลยเถอะอะไรเงี้ยเฮ้ยตอบพี่เถอะพี่ไหวแหละอะไรเงี้ยพี่
ทำไมไม่เอาอะกัปตันช่วงนี้ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะ
กูไม่น่ากลัวเอาแล้วจะโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้
<laughs> ต้องลองเอาก่อนถึงจะรู้ คลิปเนี่ยปล่อยไปใน YouTube แต่ว่าทุกวันเนี้ยยังมีคนค้นหาคำว่าโขนมีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยชื่นชมเราบ้างไหมคะ
ก็มีผู้ใหญ่ที่โรงเรียนครับที่เป็นพวกครู ครูสอนในสถาบันครับก็เอ้ยไอ้หนูนี่ที่ออกคลิปกระเทยรีวิวใช่ไหมเนี่ยแต่ผมดูกันมาตั้งนานแล้วก็มีพวกรุ่นพี่ที่มาติดตามเนี่ยเนี่ยนี่อยู่ในคลิปใช่ไหมเฮ้ยหน้าคุณคุณอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ
ก็เลยมีคนมาทักโอ้ยเยอะเยอะครับ
แต่แกหล่อขึ้นนะกัปตันรู้ตัวป่ะเนี่ยพอเข้ามหาลัยแล้วแลดูแบบเนื้อหอมอ่ะ
ล่ะใช่เหรอพี่
เออ
ตอนเรา
นี่กัปตันว่างๆทำอะไรอ่ะ
ก็เล่นกีฬาอยู่บ้านแล้วก็
แพ้โลก
เรียนแล้วก็เล่นกีตาร์เล่นกีตาร์แพ้โลกใช่พี่แพ้โลกด้วย
อืม ไม่แผ่วเลยนะเราอ่ะเห็นว่าไปนู่นไปนี่ตลอดอยู่กับคนเยอะๆตลอดกูจะแจ้ง อ่ะตอนนี้นะคะให้น้องกัปตันโชว์สักหนึ่งเพลงดีกว่า
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันคงจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบ มันทำให้เคลิ้มตลอด เดี๋ยวเพลอไปก่อนไม่รู้จะว่ายังไง
เอ้ยเลิศปกติเราเล่นกีตาร์นะฉันเห็นแกไลฟ์บ่อยมากแล้วก็ร้องเพลงจะมีอีกคนนึงมาช่วยชื่ออะไรแจ๊บปะ
ได้ แจ๊บแจ๊บครับเพื่อนผมเอง
เออแจ๊บเนี้ยคือเคยออกกระเทยรีวิวเหมือนกันนะคะถ่ายคลิปวันเดียวกับที่ถ่ายกัปตันเป็นเพื่อนกันเลยสนิทกันเลยมีสาวมาจีบบ้างไหมพอเข้ามหาลัยแล้วอะ
ก็มีนะพี่มีบ้างครับมีบ้าง
ฉันเห็นนะว่านั้นอะใครอย่างเงี้ยใคร
เพื่อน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 
ใช่หรอ
เอง อัดคลิปให้
ตอนนี้ให้ฝากอะไรถึงแฟนๆที่ดูอยู่ตอนนี้บ้าง
ฝากติดตามกระเทยรีวิวกันเยอะๆด้วยนะครับผม ยังไงอยู่เป็นไหม
อยู่เป็นมาก มาต่อกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นน้องคอฟ เป็นหนุ่มที่แบบน่ารักแล้วก็เหมาะสมกับตำแหน่งแซบซิดปรี๊ดแตกจริงๆ พอตอนปล่อยคลิปไปใช่ไหมก็ยอดวิวประมาณสี่ห้าหมื่นแล้วก็โอเคเต็มที่แล้วพอใจแล้ว แต่พอมาปลายปีกลับพีคขึ้นไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นแสนๆนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ธรรมดาค่ะ การที่มันพีคไปได้ขนาดนี้นะคะ มันมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญอยู่นะคะ ซึ่งจุดเปลี่ยนที่ว่านะคะ เดี๋ยวอ้ำจะมาบอกนะคะว่าใครทำให้มีจุดเปลี่ยนนี้นะคะ เดี๋ยวดูตอนท้ายคลิป แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราไปโทรคุยกับน้องคอปเลยดีกว่าค่ะ น้องคอปทำอะไรอยู่ตอนนี้
เพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้นี้เลย
รอกินจุอ่ะเนาะจำได้เลยว่าเป็นเด็กกินจุอ่ะ
กินจุอิ่มมากเลย
<laughs> อันนี้กินรอบที่เท่าไหร่เนี่ย
รอบที่สองเอง
อ๋อ ตกใจเลยอ่ะที่ว่าจะแบบมาแบบเออเจ็ดแปดรอบเหมือนที่เคยบอกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คอตอนนี้ยิมปิดอ่ะทำไงอ่ะ
ก็ออกกำลังกายที่ห้องเราครับ
อืม นี่คอปรู้ตัวไหมว่าคอปเป็นคนที่แบบ ฮอตมากเลยนะของกระเทยรีวิว มีมีคนทักไปหาไหมมีคนทักไปหาปะ
โหมาเต็มเลยครับเยอะมีแต่ขอเจอเลยเปิดกล้อง
เนี่ย จริงเหรอเออเพศไหน
แค่นี่เลย
กระเทยเลย
อ่าใช่ก็จะมาแบบก็มาปะปนกันนะครับ
ทำหน้าตาหล่อๆให้ดูหน่อยค่ะ
ทำไม่ได้
<laughs> มีอะไรจะบอกกับคนดูกระเทยรีวิวที่บ้านบ้างไหมคะตอนนี้
ก็ขอขอบคุณครับที่มาดูคลิปครับตอนนี้กี่วิวแล้วนะครับพี่ครับ
แสนกว่าสองแสนแล้วมั้ง รู้ตัวไหมเนี่ยว่าเราเป็นคนน่ารักมากครับ
อืม
<laughs> จำวันแรกเราเจอกันในบ้านเราเกือบไม่ได้ถ่ายคลิปอะนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรคอปหลับเพราะว่า
วันนี้ก็เกือบไม่ได้ถ่ายเหมือนกัน
เออเกือบแบบเฮ้ยน้องไม่เทกูปะวะอะไรอย่างเงี้ยแบบเกือบหลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยคอปอยู่บ้านทำอะไรบ้างคะแก้เบื่อช่วงโควิด
ส่วนใหญ่ก็ดูหนังนะครับ
อืมดูหนังเรื่องอะไร
ออกกำลังกาย
อืม
ไปวิ่ง
สอนหน่อยเร็วสมมติว่าคนดูดูอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยออกกำลังกายท่าไหนดีแบบง่ายๆอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ง่ายๆอยู่บ้านเน้นเดิน
เอาท่าที่คอปชอบอ่ะ เอาท่าที่คอปชอบอ่ะ
อันนี้คือจะเอาเอาเอาจริงจังหรือว่ายังไง
<laughs> เอาแบบที่เขาคิดว่าพี่อยากรู้อ่ะเออ
ก็ออกกำลังกายเหรอก็
อืม
ก็ ก็แล้วแต่คนชอบเลยถนัดท่าไหนก็นั่นแหละ
วันนี้ออกกำลังกายบ่อยไหมตอนเนี้ย
ก็ พยายามออกครับ
อืมกี่รอบกี่รอบ
ใช่ ก็ปกติ
<laughs> ถ้าคอปนะคะเจอผู้หญิงคนหนึ่งน่ารักมากเอาไปแล้วด้วยเราก็แบบรู้สึกว่าชอบมากแล้วคือเราก็กินไปแล้วอย่างมูมามอร่อยอร่อยแต่มารู้ทีหลังว่าเขาเป็นกระเทยแปลงเพศมาคอปจะทำยังไงคะ
โหเขาพีคแล้วนะ
เออ
แบบว่าอร่อยอร่อยไปแล้วอิ่มแล้วด้วย เออแล้วก็ก็ถ้ารักไปแล้วก็คือรักอ่ะ
เพราะตอนนี้ยิมปิดแล้วทำอะไรไหมมีมีอาชีพเสริมไหมช่วงนี้
อ่าก็รับ train ครับออนไลน์
inbox ไปได้เลยเดี๋ยวขึ้น ไอ จี ไว้ให้ไปถามว่าน้องคอปคิดยังไงอะไรยังไงแบบนี้ออกกำลังกาย โอเค เลิศนะขายของขายของอ้ำอ่ะจะเป็นแบบโรคจิตอย่างหนึ่งคือชอบถ่ายคลิปสต็อกเก็บเอาไว้ล่วงหน้าเยอะๆเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราไม่รู้ว่ามันจะล็อกดาวน์หรือมันจะเกิดอะไรที่ทำให้เราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้อีกก็เลยถ่ายเก็บเอาไว้เยอะๆนะคะซึ่งวิธีที่อ้ำทำเนี่ยก็คือการส่งข้อความไปเชิญคนต่างๆที่อ้ำเห็นใน
ครับ
Facebook ใน ไอ จี ในทั้งหมดที่อ้ำส่งไปเนี่ยมีคนตอบกลับมานะคะไม่กี่คนและหนึ่งในนั้นคือคุณทิมมี่คือแบบ Amazing มากพอได้แชทคุยกันได้โทรคุยกันแล้วก็รู้ว่าคุณทิมมี่ทำอาชีพอะไรนะคะอ้ำแบบเฮ้ย นี่คือคอนเทนต์ที่เราอยากทำมันน่าสนใจมากนะคะแล้วคิดว่าคนดูเนี่ยน่าจะแบบอยากรู้เหมือนกันนะคะไม่แปลกใจว่าทำไมผู้ชายคนนี้ทำอาชีพนี้ได้คือเขาหล่อน่ารักสุภาพมารยาทดี take care เดี๋ยวผมช่วยถือของนะคะเดี๋ยวผมไปส่งที่รถนะครับคือแบบโอ๊ย ฉันรักเขาฉันอยากได้เขามากแต่ว่าตอนนี้นะคะคุณทิมมี่รออยู่ในสายแล้วนะคะเดี๋ยวเราโทรคุยกับเขาเลยดีกว่าค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณทิมมี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
นอนดู Netflix ครับ
เป็นไงบ้างช่วงโควิดไปทำงานอยู่ปะเนี่ย
ที่ทำงานปิดครับหยุดหยุดยาวแล้วผมเสี่ยงก็เลยแบบว่าต้องเขาให้ปิดไว้ก่อน
แล้วทำอะไรบ้างอยู่บ้านวันวันหนึ่ง
ฟิตเนสจิมที่ห้องก็มีมามาเล่นดัมเบล
เพิ่งสั่งมาด้วยได้ข่าวติดตามใน Facebook อยู่
ใช่ครับก็เพิ่งสั่งมา
โอ้ย
ตอนแรกมันมันมีแค่บาร์โหนหน้าประตูเฉย
อ๋อแล้วก็คือไม่ได้ออกไปไหนเลย
อืมก็ไม่ได้ออกครับมันมีไปเซเว่นบ้างนิดหน่อย
อ๋อแล้วไปตรวจยังไปตรวจยังว่าเราติดหรือเปล่า
ตอนนี้ดูอาการอยู่ครับถ้ามีไข้ก็จะไปตรวจครับ
ไปตรวจน่าจะไม่เจอหรอกจริงโควิดอ่ะน่าจะอย่างอื่นมากกว่า
เจออะไรเอ่ย
ตับแข็งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อืมถ้าถ้ามีอาการบอกอ้ำเลยนะเผื่อแบบบางวันอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีอาการชักมีอาการเกร็งอะไรอย่างเงี้ยคือบอกได้เลย
เพราะอยู่ในกลุ่ม อ๋อ จะมาช่วยนะฮะ ช่วยดูแลเหรอ
<laughs> ถ้าสมมติว่าคุณทิมมี่นะคะคบผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม ครับ
และเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นกระเทยที่แปลงเพศมาแล้วแต่เรารักไปแล้วอะ
ก็ไม่ทำอะไรครับก็ก็มันรักไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับสุดท้ายคนเราก็ต้องดูกันที่จิตใจ
ห้องนี้เคยพาสาวๆขึ้นห้องมาแล้วกี่คนหนึ่งถึงสิบหรือว่าเกิน
ไม่เคยไม่เคยเลย
มีคน inbox มีคนแบบ add เฟซบุ๊กไปหาบ้างปะ
เยอะอยู่ครับแล้วก็มีทักมาหาบอกว่ามาติดตามจากรายการกระเทยรีวิวอะครับ
มีคนมาซื้อป่ะมีคนมาซื้อป่ะ
ไม่ไม่มีครับ
ถอดเสื้อให้ดูหน่อยได้ป่ะอ่านิดนึงนิดนึงเราเราต้องไม่แผ่วเราต้องไม่แผ่ว
น้ำหนักขึ้น
โอ้ย ดีมาก ขอบคุณมากเลยค่ะไหนหันหลังสิหันหลัง
ผมออก ปิดอยู่ปิดอยู่
อืมก็คือคาแมวอยู่แล้วแหละคาแมวอยู่กลัวเราเห็นคุณทิมมี่แล้วถ้าสมมติว่าแบบมีคนสนใจแบบว่าอยากจะเอาคุณทิมมี่แบบว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยรับงานป่ะ
ก็มีคนติดต่อมาเหมือนกันนะแบบรับงานเอ็นหรือเปล่าแต่ตอนนี้กลัวกลัวกลัวโควิดอยู่
อ่ะแล้วถ้าเขาให้เยอะๆอ่ะจะไปป่ะ
เอา เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีถ้างั้น
โอ้ยแรง มาถึงคนสุดท้ายนะคะ อันนี้ต้องมอบมงอวยยศนะคะสุดๆเลย เพราะว่าเขาคือคนสำคัญของกระเทยรีวิวจริงๆ นั่นก็คือคุณไม้โรงงานสกินเสื้อนะคะ ตอนแรกเนี่ยอ้ำอ่ะตั้งใจว่าอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหนุ่มโรงงานเจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการอะไรแบบนี้ใช่ปะวันนั้นนะคะจำได้ว่าถ่ายทั้งหมดสามเทปนะ เทปของคุณไม้เนี่ยจะเป็นเทปที่สองของวันนะคะ ซึ่งตอนถ่ายเนี่ยคุณไม้ก็กังวลมากเลยว่าคุณอ้ำโรงงานมันมันไม่สวยอะมันดำๆอะไรแบบเนี้ยโรงงานนะคือสิ่งรอง แต่คอนเทนต์หลักของคลิปก็คือผู้ชาย แต่ว่าคลิปเนี่ยได้ลงเกือบปลายปีนะคะ ต้องขอโทษด้วยคืออ้ำลืม แต่พอปล่อยคลิปไปปุ๊บ เกิดปรากฏการณ์กระเทยรีวิว fever นะคะ ชั่วข้ามคืน มือถืออ้ำนะคะ ดังนาทีต่อนาทีเลย คือแบบเช้ามาปุ๊บ ติ้ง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 เราก็งงเกิดอะไรขึ้นนะ มีคนน่ะเข้าไปดูคลิปของคุณไม้แล้วก็ชอบมาก น่ารักอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เราก็กะว่าเออเดี๋ยว bye bye กระแสน่าจะหายไป น่าจะแบบจบแล้วแหละ แต่ไม่ มันเป็นแบบนั้นนะคะ อยู่ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เลย และผลจากสิ่งนี้นะคะทำให้กระเทยรีวิวของเรานะคะ มีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใน สอง สัปดาห์เนี่ย หนึ่งพัน กว่าเปอร์เซ็นต์เลย และหลังจากนั้นนะคะ เพจกระเทยรีวิวเนี่ยก็คือเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะทำให้อ้ำได้มาพูดคุย แล้วก็ได้เจอกับลูกเพจที่น่ารักน่ารักหลายๆคนนะคะ เข้ามาติดตามชื่นชมอะไรแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นเพราะคลิปนี้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะเขาก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ กับคุณไม้ค่ะ เราเจอเขาเลยดีกว่านะคะ กับคุณไม้โรงงานสกินเสื้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เห็นบอกว่าตอนนี้ย้ายโรงงานไปอยู่ที่อื่นเหรอคะ ที่ใหม่ตรงไหนเอ่ย
ย้ายออฟฟิศครับโรงงานอยู่ที่เดิมแต่ว่าย้ายออฟฟิศให้มาใกล้โรงงานมากขึ้นครับ
หล่อขึ้นหรือเปล่าเนี่ยทำไมหล่อขึ้น
ปกตินะก็
หล่อจริงคุณไม้คือดูแบบว่าแลดูแบบสดใสขึ้นนะเพราะครั้งที่แล้วแลดูแบบว่าแบบเหมือนโทรมๆแต่ครั้งนี้คือดูสดใสหล่อเลย
อาจจะอ้วนขึ้นนิดนึง
จริงเหรอขึ้นน้ำหนักขึ้นกี่โลคะ
ใช่ครับนิดนึงก็โลสองโลประมาณนี้ครับ
อ๋อนี่คุณไม้ตั้งแต่คลิปปล่อยไปถามจริงว่ามีคนแบบว่าไปตามเอ่อ
ใช่ครับ
Facebook ไอ จี อะไรเงี้ยเยอะไหมคะ
อ๋อเยอะครับจริงๆแล้ว add add friend มาเยอะมากครับ
มีแบบแปลกๆปะ
แต่ว่าก็ไม่มีนะครับ ก็ปกติอะไร
มีลูกค้าไปสกรีนเสื้อบ้างไหมอ่ะ
มีครับมีครับมี
จริงเหรอ
ใช่ครับมี
ดีเลยเดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เดี๋ยวอ้ำรวยแล้วเดี๋ยวอ้ำจะสั่งแมสมาแจกคนดูเป็นลายกระเทยรีวิว
อืมได้ครับ ได้ครับได้
นี่คุณไม้ตอนนี้ช่วงโควิดรอบสองสถานการณ์เป็นไงบ้างคะ
ได้ คือตอนแรก ก่อนที่จะโควิดรอบสองครับพอดีมีดีลกับลูกค้าไว้พอสมควรอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
อ่ารอบรอบส่งงานนะครับมันจะมีพวกหลังปีใหม่ก่อนปีใหม่แล้วก็แบบช่วงประมาณมกรากุมภาอย่างเงี้ยก็ยังพอมีอยู่แต่ว่าหลังจากเนี้ยยังไม่ได้หาเพิ่มหรือว่ายังไม่ได้มีติดต่อมาเพิ่มอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้รู้เลยว่าแบบเขา โอเคกันไหมหรือว่าอะไร
เออเครียดไหมเอาจริงตอนนี้เครียดไหม
ก็ก็เครียดแหละครับก็ติดตามสถานการณ์ตลอดเลยก็เครียดแหละ
เออแล้วแล้วเรามีวิธีแก้เครียดยังไงบ้างเวลาแบบเออไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยคุณไม้ทำอะไรแก้เครียด
อ่า YouTube อะไรเงี้ยครับ YouTube Netflix
อ๋อ แล้วถ้าเป็นเพลงล่ะเพลงเรารู้สึกว่าเรา feel good กับเพลงนี้เหลือเกิน
ค่อนข้างหลายเพลงขอเป็นทีแมนดาวก็ได้ครับ
เพลงอะไร
อ่าข้างกันนะครับ
ทำไมทำไมชอบเพลงนี้
ก็มันก็ feel good นั่นแหละครับมันก็แบบ อมยิ้มน่ารักน่ารักดี
คุณไม้และน้องมีนเป็นไงบ้างอันนี้น้องมีนน้องมีนเป็นน้องของคุณไม้นะ
น้องมีนกลับไปอยู่บ้านครับตอนนี้
ที่ไหนนะตราด
ที่ตราดใช่ครับ
โอ้เออเห็นบอกอยู่ว่าตอนนั้นว่าถ้าโควิดไม่ดีขึ้นก็คือจะกลับไปอยู่ตราดแล้วกลับไปอยู่จริงๆ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับก็คือก่อนกลับเพราะว่าอัดเพลงอัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็กลับ
คุณไม้ถ้าสถานการณ์ยังแย่แบบนี้ต่อไปคิดแผนสำรองเอาไว้ไหมว่าจะทำยังไงดี
ใช่ ยังไม่ได้คิดกันเลยครับเพราะว่าก็รอเคลียร์งานก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าอีกอย่างหนึงออฟฟิศใหม่เพิ่งยังไม่เสร็จยังไม่ได้พร้อมอะไรเลยก็ยังวุ่นกับการทาสี
อืม ก็ถ้าต้องการคนทาสีคนยกของนะคะเดี๋ยวเราให้แฟนคลับกระเทยรีวิวไปช่วยยกของแบกของ
ได้
<laughs>
ได้ได้
เออโอเคค่ะคุณไม้มีอะไรจะฝากฝากถึงคนดูกระเทยรีวิวไหมคะที่ติดตามแล้วก็ชอบคุณไม้อยู่
ครับผม ก็ติดตามได้ครับก็ทางกลับไปดูคลิปเก่าๆของคุณอ้ำก็ได้อะไรเงี้ยครับจะบอกด้วยว่าถ้าสมมติว่า add เฟซมาในอ่า add friend มาใน Facebook อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้รับหมดทุกคนหรือว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น Facebook เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ไอ จี ได้ไหม
ไอ จี ไอ จี ได้ครับ
โอเคนะคะก็วันนี้ขอให้คุณไม้ธุรกิจรุ่งเรืองละกันแล้วก็ไปได้สวย
ครับ ครับขอบคุณครับเช่นกันนะครับ
เช่นกันเช่นกัน
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือที่สุดของกระเทยรีวิวปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดนะคะของปีนี้ก็คือการที่มีคนดูเนี่ยมารักมาชอบในผลงานที่เราทำในแต่ละสัปดาห์นะคะจากใช้มือถือหนึ่งเครื่องยอดวิวคลิปเนี่ยแค่หลักสิบหลักร้อยนะคะจนแบบว่า มาถึงหลักพันหลักหมื่นก็ดีใจแล้ว จนวันนี้นะคะ มาถึงหลักแสนในบางคลิปนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลย ยังไงก็อยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ แล้วก็รอดูการเติบโตของเราไปด้วยกันนะคะ ถ้าในอนาคตนะคะ มีโอกาสจัดแน่นอนแฟนมิตรกระเทยรีวิวนะคะ เราต้องพบปะกันสักครั้งหนึ่ง หรือว่าถ้าไปข้างนอกเจออ้ำนะคะ สามารถทักทายได้เลย อีกระเทยรีวิวอะไรแบบนี้นะคะ ทักทายได้ไม่ซีเรียสไม่ต้องกลัวอ้ำจะแบบจะเชิดใส่จะหยิ่งอ้ำชอบด้วยซ้ำคือเจอคนทักอะไรเงี้ยเออรู้สึกดีที่เขาบอกว่าติดตามแล้วก็ชอบในตัวเราเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่มีเพื่อนที่แบบเฮ้ยคนนี้หรือคนรู้จักหล่อน่ารักนะคะ มีเสน่ห์พูดพอได้ ลองแคปหน้าจอ Facebook ไอ จี ส่งมาให้อ้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวอ้ำเนี่ยจะดิวดิวทักไปเองว่า เฮ้ย มาออกกระเทยรีวิวป้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวอ้ำจัดการเอง อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage และก็ YouTube Channel นะคะ คลิกไปเลยกระเทยรีวิวนะคะ เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนค่ะ เวลาไปก่อนนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยค่ะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับ
บ๊ายบายค่ะ
We can never go back this road, we can never go back that way. I see you standing in the corner like it's okay. Don't you know that you move with your body? Don't you know that you move with your body? We wanna go on our own, we wanna go night and day. I see you standing in the corner like it's okay. Don't you know that you move with your body? Don't you know that you move with your body? With your body. With your body.